สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับพบกับพี่ป่านนะครับอันนี้เนี่ยอยู่ในร่างของ OnDemand ประถมนะครับพี่ป่านเนี่ยอยู่ใน OnDemand ประถม part แข่งขันซึ่งวันนี้นะครับรับโจทย์มาเลยนะฮะกับรายการนะฮะคิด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 จะสอบคิดถึงคิดคิดคิดนะฮะรอบนี้พี่พูด take เดียวผ่านได้นะฮะชื่อรายการที่ดูจะยาวๆนะฮะอ่ะไม่ว่าจะคิดหรือไม่คิดก็แล้วแต่นะฮะแต่เราต้องคิดให้ได้ในวันที่สอบแน่นอนเพราะว่าวันที่สอบที่กำลังจะมาถึงนี้พี่เชื่อว่าน้องทุกคนคงรู้ดีว่าสสวทเป็นอีกหนึ่งสนามครับที่ตั้งแต่รอบแรกเลยข้อสอบก็เด็ดแล้วนะครับแล้วรอบสองยิ่งเด็ดกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พี่จะพาน้องมาดูกับแนวข้อสอบสสวทว่าเฮ้ยอะไรคือแนวโจทย์สำคัญแนวโจทย์อัปเดตแนวโจทย์ที่น่าเอาไปเรียนรู้แล้วบอกน้องๆตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับข้อสอบสสวทสพทไม่ได้สำคัญแค่เพื่อไปสอบสนามนั้นเท่านั้นนะแต่การสอบเข้ามหนึ่งโรงเรียนชั้นนำครับหลักสูตรพิเศษครับพวกข้อสอบกลุ่มแข่งขันตรงนี้ครับมันคือกลุ่มที่เป็นโจทย์ต้นแบบที่ดีมากๆที่น้องจะได้เอาไปใช้ในการเตรียมพร้อมกับการสอบเข้ามหนึ่งหลักสูตรพิเศษหรือโรงเรียนดังๆที่ออกข้อสอบยากหน่อยก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเลยทั้งการสอบสนามนี้ที่กำลังจะมาถึงครับสสวทกับการเอาไปเตรียมตัวเผื่อเข้ามหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฝากน้องๆที่กำลังจะได้ดูไฟล์ต่อไปนี้เลยว่าอันเนี้ยพี่หยิบข้อน่าสนใจมาครับจากในเล่มที่พี่สอนนะครับก็คือ แปดหนึ่งสองหนึ่ง นะครับติวตะลุยโจทย์นะครับข้อสอบแข่งขันพวกสสวทกับสพทเพราะว่าพี่รวบรวมทุกอย่างไว้อัดแน่นมากๆจากในอันนั้นแล้วก็ตัดมาให้เราดูว่าเฮ้ยถ้าเราจะต้องเตรียมตัวเพื่อไปใช้เนี่ยแหละมันจะมีข้ออะไรที่ต้องใช้ต้องเน้นบ้างเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วตามไปลุยกับแนวที่พี่ป่านดึงมาเด็ดๆกันได้เลยไปเลยครับข้อนี้น้องฮะเป็นแบบกำไรขาดทุนไว้น้องเอาแล้วฮะเราจะทำยังไงดีก็เป็นเปอร์เซ็นต์อะร้อยละธรรมดาแต่ว่าเราดูว่าโจทย์ถามอะไรนะครับแล้วก็ขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างในข้อนั้นแม่ค้าติดป้ายราคาเสื้อไว้ที่สี่ร้อยบาทไว้ ซึ่งเป็นราคาที่ขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหจริงๆก็รู้แล้วนะบางคนคิดในใจได้แล้วอะแต่ว่าพี่เขียนให้ดูก่อนแล้วกันติดไว้เท่านี้ ขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆน้องหาต้นทุนเลยก็ได้ปะถูกไหมแค่ประโยคนี้น้องก็หาต้นทุนได้แล้วนะจากนั้นเนี่ย แม่ค้าเนี่ยจูงใจผู้ซื้อโดยการติดป้ายราคาใหม่ ซึ่งเป็นราคานะครับที่ลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากป้ายเดิมที่ติดไว้หลังจากผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนยังขายไม่ได้ฮะจึงเปลี่ยนป้ายใหม่ครั้งคือลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายก่อนหน้านี้ อยากถามว่าติดป้ายครั้งสุดท้ายเนี่ยตกลงแล้วมันขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ของราคาทุนฮะคืออย่างนี้เขาถามว่าขาดทุนแน่ๆเพราะฉะนั้นนี่โควิดกินยับน้องฮะถูกไหมร้านค้านี่คือขายแบบยับเลยน้องฮะขาดทุนอ่ะทีนี้ทำยังไงดีล่ะขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์สิ่งที่เทียบกำไรขาดทุนง่ายๆน้องต้องไปหาต้นทุนก่อนอยู่แล้วไม่มีอะไรที่จะทำได้นอกจากการไปหาต้นทุนนะแล้วน้องก็ตั้งบัญญัติไตรยางไปเลยฮะง่ายๆนะครับหรือน้องจะสมมุติก็ได้อ่ะเป็นทุนก็ได้อ่ะสมมติพี่ตั้งทุนเท่านี้ใช่ไหมถ้าน้องอยากจะทุนสมมุติเป็นคำว่าทุนเลยก็ได้แล้วน้องจะขายขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าน้องขาย ที่อะไรฮะเอาทุนคูณกับห้าสิบส่วนร้อยแล้วพบว่าน้องจะได้ตัวเลขคือสี่ร้อยอันนี้คือบรรทัดสีน้ำเงินที่ให้ไว้ ถ้าติดป้ายราคาเสื้อไว้ที่สี่ร้อยบาท ซึ่งเป็นราคาที่ขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแสดงว่าเกิดอะไรขึ้นครับน้องก็เจอแล้วว่าเพราะฉะนั้นฮะต้นทุนของเราฮะก็จะกลายเป็นอันนี้ก็ตัดหนึ่งส่วนสองเนาะต้นทุนของเราจริงๆคิดในใจก็ได้คือแปดร้อยบาท ถือว่าต้นทุนเนี่ยคือคิดในใจแล้วแปดร้อยบาทพอเราได้ต้นทุนแปดร้อยบาทสิ่งที่ตามมาหลังจากนี้คือ step ต่อไปฮะแม่ค้าอยากจูงใจผู้ซื้อติดป้ายราคาใหม่ ฟังดีนะติดป้ายราคาใหม่นะ ซึ่งเป็นราคาที่ลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากป้ายเดิมที่ติดไว้ ฟังดีนะ ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากอะไรจากป้ายเดิมที่ติดไว้แสดงว่าป้ายเดิมที่ติดไว้ติดไว้เท่าไหร่ฮะป้ายเดิมติดไว้ที่สี่ร้อยบาท ถูกไหมฮะเพราะป้ายเดิมเนี่ยคำว่าป้ายเดิมที่ติดไว้ก็คือสี่ร้อยบาทลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากป้ายเดิมที่ติดไว้อันนี้ชัดเจนเนาะ หลังจากผ่านหนึ่งเดือนก็ขายไม่ได้ฮะจึงเปลี่ยนป้ายใหม่อีกครั้งโดยติดราคาให้ลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟังดีนะ อันนี้เป็นสีดำแล้วกัน หนึ่งเดือนขายไม่ได้เปลี่ยนป้ายใหม่อีกครั้งโดยติดลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายก่อนหน้านี้แสดงว่าอ๋อโอเคเราก็คิดไม่ยากแล้วว่าราคาป้ายแต่ละช็อตจะเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะช่วยกันคำนวณนะฮะช็อตที่สองคือสีแดงนะฮะสีแดงเนี่ยเราจะติดป้ายไว้ที่เท่าไหร่ฮะอ่าโอเคนะก็คือติดนะฮะป้ายถูกไหมฮะ ไว้ที่ถูกไหมฮะก็คือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาเดิมก็คือเหลือ แปดสิบส่วนร้อยของอะไรฮะสี่ร้อยถูกป่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัดโชะโชะนะฮะแปด สี่ สามสิบสองก็คือสามร้อยยี่สิบบาท ถูกไหมฮะสามร้อยยี่สิบบาทเนี่ยคือตัวเลขที่ติดป้ายไว้ละ ถูกป่ะทีนี้เขาบอกเปลี่ยนป้ายใหม่อีกรอบนึงลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็คือสามร้อยยี่สิบละที่น้องคิดมานะพี่ไล่เป็นสีๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยถ้าเราไปลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะก็คือนะติดถูกไหมฮะป้ายถูกป่ะไว้ในตอนสีดำเนี่ยนะฮะลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ ห้าสิบส่วนร้อยถูกป่ะของอะไรฮะสามร้อยยี่สิบยิงต้องหารสองเอาก็ได้แล้วนะฮะถูกป่ะมันก็คือหนึ่งร้อยหกสิบบาท ทีนี้ step เนี่ยพอเรามาถึงขั้นหนึ่งร้อยหกสิบบาทแล้วเราควรจะตัดสินใจยังไงฮะเขาถามว่าเฮ้ยป้ายครั้งสุดท้ายอ่ะขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์จากราคาทุนถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นน้องเทียบอะไรฮะครั้งสุดท้ายคือที่หนึ่งร้อยหกสิบจากต้นทุนคือแปดร้อยคิดเป็นขาดทุนเท่าไหร่ก็คือเอาขายลบทุนถูกไหมเอาทุนลบขายนะถ้าขาดทุนอ่ะทุนคือแปดร้อยลบขายคืออะไรฮะหนึ่งร้อยหกสิบแล้วหารต้นทุนก็คือแปดร้อยถูกไหมฮะแล้วน้องก็คูณร้อยเพื่อออกมาเป็นนะฮะเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะคูณร้อยเพื่อออกเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้พี่เขียนก่อนว่านะนับเป็นเปอร์เซ็นต์การขาดทุนนะครับเราจะได้ไม่งงนะนับเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์การขาดทุน อ่ะโอเคนะตรงนี้เราก็เขียนไปว่าเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์ นะฮะขาดทุนนะฮะเท่ากับเท่านี้อ่ะลบเลขเลยนะฮะก็จะกลายเป็นนะแปดร้อยนะลบด้วยหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมฮะแล้วหารด้วยแปดร้อยไปนะฮะแล้วน้องก็คูณร้อยไปอีกทีหนึ่งนะครับคำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นนะฮะแปดสิบนะฮะเปอร์เซ็นต์ของการขาดทุนนะฮะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับว่าสุดท้ายแล้วขาดทุนเท่าไหร่ของราคาทุนอ่ะข้อนี้น้องครับเขาบอกว่าให้มาพิจารณารูป รูปเนี่ยซ้อนแบบนี้นะจงหาว่ามีรูปหกเหลี่ยมที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่รูปโอ้โอ้โหน้องฮะเป็นการนับน้องฮะแต่นับแบบซับซ้อนนิดหนึ่งนะอ่ามันมีรูปหกเหลี่ยมเนี่ยที่แตกต่างกันได้ทั้งหมดกี่รูปน้องก็ต้องนึกภาพก่อนว่าคีย์สำคัญคือต้องนับให้ครบหกเหลี่ยมเหลี่ยมอื่นไม่สนโอเคไหมเหลี่ยมที่สนคือหกเหลี่ยม และต่างกันก็คือไม่นับซ้ำซ้อนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเราเริ่มต้นนับยังไงดีจากการที่เรามองมองภาพเป็นชิ้นๆก่อนก็ได้ว่าแต่ละส่วนแต่ละส่วนเกิดหกเหลี่ยมได้ไหมอย่างไอเดียหนึ่งเนี่ยฮะทริคหนึ่งคือเราลองมองแบ่งเป็นชิ้นดูสมมติว่าพื้นที่ตรงนี้เป็น A ชิ้นนี้เป็น B ถูกไหมฮะอันนี้เป็น C อันนี้เป็น D ถูกป่ะแล้วตรงนี้เป็น E อ่ะแล้วสมมติว่าพี่แบ่งตรงนี้สุดท้ายเป็น F แล้วกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเฮ้ย แต่ละชิ้นเนี่ยหรือชิ้นเดียวเนี่ยเกิดได้ไหมและถ้าเกิดได้เนี่ยเราจะมีทั้งหมดเนี่ยกี่กี่รูปนะฮะเราก็ลองพยายามนึกกรณีแรกก่อนเลยนะก็คือกรณีหนึ่งชิ้นฮะอ่ะกรณีนะฮะกรณีหกเหลี่ยมที่เกิดจากหนึ่งชิ้นนะกรณีที่เกิดจากหนึ่งชิ้น มีไหมหนึ่งชิ้นเกิดแล้วเป็นหกเหลี่ยมเลย อ่าอันแรกเลยนะพี่เห็นเลย A อ่ะได้เลยน้องมองง่ายๆนะถ้าพี่นับแค่ A มันเหมือนพี่นับแค่ตรงนี้ถูกป่ะหกเหลี่ยมป่ะล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเออก็หกเหลี่ยมอ่ะถูกป่ะเขาไม่ได้บอกต้องสวยหรือเปล่าบอกขอแค่ต่างนะฮะแล้วเป็นหกเหลี่ยมก็คือมี A อ่ะนะได้ชิ้นหนึ่งแล้วมีใครอีก B ไม่ใช่ C สามเหลี่ยมนี่ D ไม่ใช่แต่ F ได้เออมี A กับมี F ฮะเพราะตอนนั้นตรงนี้เราก็บอกว่าสองรูปละถูกไหมฮะเราได้สองรูปแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นอีกครับถ้าเรามีการ mix and match กันนะผสมกันฮะสองชิ้นขึ้นไปอ่ะสองชิ้นก่อนสองชิ้นก่อนแล้วค่อยแยกดีกว่าจะได้ไม่งง สองชิ้นประกบกันเกิดหกเหลี่ยมเอาไงดีวะ ตัวที่เป็นหกเหลี่ยมอยู่แล้วประกบกับตัวอื่นก็อาจจะเกิดหกเหลี่ยมได้นะอย่างเอาง่ายๆเลยนะพี่คิดให้เห็นเลย A กับ B คือถ้าเกิดน้องจะเอาประกบกันชิ้นมันต้องอยู่ติดถูกป่ะน้องคิดง่ายๆการประกบกันชิ้นต้องอยู่ติดอยู่แล้วเพราะมันห่างกันจะไปประกบไปยังไงอะถ้า A ประกบ B ใช่ป่ะนี่มันจะเป็นภาพนี้เว้ยฟืบเห็นนะ นึกภาพตามทันป่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเหลี่ยมเอ้ยโอเคหกเหลี่ยมโอเคเกิดอะไรได้อีก B กับ C นี่คือไม่ใช่แน่ละถูกป่ะสี่เหลี่ยมถูกไหม C กับ D อ่ะก็สี่เหลี่ยมถูกป่ะ D กับ F อ่ะได้ D กับ F ก็ได้ครับอ่าเป็น D กับ F ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดเท่าไหร่ฮะเกิดสองรูปเห็นนะก็ไม่ได้นับยากนะโอเคทีนี้กรณีฮะกรณี นะสามชิ้นฮะแต่ว่าก็ต้องใช้ความรอบคอบนิดหนึ่งกรณีสามชิ้นสามชิ้นเกิดอะไรขึ้นครับสามชิ้นนี่โอ้โหเกิดได้ไหมเกิดได้นะแล้วก็ลองมองสามชิ้นที่ติดกันบ้างอย่างอันแรกเลยถ้าน้องจะมี A นะ A B C A B C ไหวป่าวะหนึ่ง สอง สามถูกป่ะสี่ ห้า โอ้ไม่ได้ A B C ไม่ได้ฮะ เพราะว่ามันเป็นห้าเหลี่ยมถูกไหม ก็ไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไรฮะ A B C ไม่ได้ มองตรงอื่นอีก A อะไรอะ A B E ได้ไหม A B E ก็ไม่ได้ครับ แสดงว่า A นี่ไปกับใครไม่ได้แล้ว ตัด A ทิ้งไปแล้ว ถูกป่ะ A B C ก็ไม่ได้ A B E ก็ไม่ได้ ที่เรามาลองมองว่าไงฮะ B C D ล่ะ นะ ลองมาไล่ดูนะ B C D นะ B C D เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อุ้ย เจ็ดเหลี่ยมเลยน้องฮะ B C D นี่ก็ไม่ได้นะฮะ โอเคป่ะ ก็ไม่ได้ครับ แล้วมี B อะไรอีกอะ B E D ได้ไหมเออ B E D หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถูกป่ะ ก็ไม่ได้อีกนะ อ่ะ แสดงว่า แล้วเรามีทางอื่นไหม มี B C D B E D B C E น้องยังไม่ได้ลองเลย เออ อย่างเงี้ยก็ได้นะเว้ย นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เฮ้ย หกเหลี่ยมพอดีเลยว่ะ ถูกป่ะ ก็ อ่ะ มี B C E ได้ละ ถูกไหมฮะ B C E ก็ได้ละ B C E เนี่ยเราก็ไล่ไปเรื่อยๆฮะ ลอง B แล้วหมดแล้วได้ตัวเดียว ทีนี้พอ B C E หมดแล้วก็ B ก็ไม่ใช้แล้ว ก็ลอง C E D บ้างก็ได้อะ ถ้าเราไป match C E D ปุ๊บใช่ป่ะ ได้ไหม รูปมันหน้าตาเหมือนกันเลยแต่คนละมุมอะ ถูกป่ะ เหมือนกลับด้านกันอะ แต่ทรงคล้ายๆกันเลย หกเหลี่ยม อ่ะ ก็ได้อันหนึ่ง มีตรงอื่นอีกไหม อ่า ถ้าลองไปจับตรงอื่นอีกเช่น C D F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ห้าเหลี่ยม หรือมอง อ่า D กับ F ไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้องต้องใช้สามตัว อันนี้กรณีนี้นะ E D F E D F ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ห้าเหลี่ยมอีก ก็ไม่ได้อะ หมดแล้ว ถูกป่ะ มันก็นี่ก็สองรูป เห็นไหม ยิ่งนับยิ่งง่ายนะ เพราะมันจะน้อยลงเรื่อยๆนะฮะ อ่า ตรงนี้ฮะ สี่ชิ้นฮะ ภาพมันจะมองแล้วง่ายขึ้นนะนะครับ ภาพมันจะมองแล้วง่ายขึ้น แต่จำนวนอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ แต่ภาพมันจะใหญ่ขึ้นแล้วมองง่ายขึ้น สี่ชิ้นเนี่ยมีใครบ้างโห สี่ชิ้นเลยเหรอ เอามอง A B C E เลยอะ A B C E นี่รอดไหม A นะ B ถูกป่ะ C E อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เฮ้ยได้ว่ะ เออ ตรงนี้ได้ว่ะ A B C E อ่ะ โอเค นะครับ ก็ไล่ไป A B C E มีอันอื่นอีกไหม อ่า พี่ว่าได้หลายที่เลยนะ ต้องลองมองดีๆนะ ตรงเนี้ย มีไม่เอา A ก็ได้ครับ B C D E ก็หกเหลี่ยม เออ B C D E ก็ถือว่าเป็นหกเหลี่ยมนะ B C D E มีตรงไหนอีก มีอีกไหมอ่ะ พี่ว่าต้องสี่นะ ข้างนี้ไง เนี่ย C F D E ก็ได้ ถูกป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นป่ะ เนี่ย เนี่ย เห็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอเดียเนี่ยก็จบแล้วฮะ ก็ไล่ไปเรื่อยๆเนาะ ก็ได้สามนะ อันนี้ก็คือ C D E F แล้วกัน C D นะ E F ฮะ นะ C D E แล้วก็ F ก็อันนี้ก็เป็นสามรูป ถูกไหมอุ้ยหมดสุดท้ายแล้วห้าชิ้นน่ะถ้าห้าชิ้นนี้ก็คือแบบโอ้โหนะฮะนับที่แบบว่ามีได้ไหมเนี่ยมันมองง่ายมากว่าจะมีหรือไม่มีถูกป่ะห้าชิ้นมันต้องเยอะแบบ ประกบแบบบึ้มบึ้มเลยนะเช่นนี่ไงห้าชิ้นพี่มองรูปแรกเห็นได้ง่ายเลยรูปที่หนึ่งแหละ ถูกป่ะอีกรูปหนึ่งนี่ก็ชัดๆเลยตรงเนี้ยชัดโคตรๆเลย เห็นไหมตรงนี้อีกถูกป่ะก็คือสองรูปนะฮะก็คืออ่าอะไรวะ A B C D E ครั้งหนึ่ง อีกอันหนึ่งเป็น B C E แล้วก็ D แล้วก็ F อีกครั้งหนึ่งก็มีสองรูปนะครับผมแล้วก็สุดท้ายฮะก็คือกรณีที่เป็นหกชิ้นก็คือทั้งหมดเลยถูกไหมทั้งหมดเลยได้ปะได้นะทั้งหมดเลยก็คือนะก็คือนับเป็นหนึ่งรูปเหมือนกันนะฮะทั้งหมดก็นับเป็นหนึ่งรูปเพราะฉะนั้นน้องก็บวกตัวเลขดีๆแค่นี้ก็จบแล้วนะครับผมนะก็รวมออกมาแล้วได้เท่ากับสิบสองรูปนะครับนะตอบตอบนะฮะสิบสองรูป Happy Ending โอเคไหมการนับรูปเนี่ยสำคัญคือน้องต้องนับอย่าซ้ำซ้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการช่วยง่ายที่สุดก็คือแยกกรณีนะครับมันก็จะไม่ขาดไม่เกินแล้วก็นับได้ง่าย ข้อนี้จริงๆก็ไม่ได้ยากแต่พี่ว่ามันก็ดูสวยดีนะฮะเขาบอกว่ารูปใหญ่เนี่ยเกิดจากสี่เหลี่ยมรูปว่าวสามรูปซึ่งไอ้สี่เหลี่ยมรูปว่าวสามรูปที่เขาพูดถึงนะครับพี่ก็จะทำไฮไลท์ให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันคือรูปไหนบ้างนะครับอันนี้ รูปที่หนึ่งอาจจะเขียน ตรงนี้ขึ้นมาให้ดูก็ได้อะรูปที่หนึ่งตรงนี้แล้วกันนะจะได้เห็นแล้วกันไฮไลท์เข้าไปเลยกันแล้วกันเนี่ยครับคือรูปว่าวรูปที่หนึ่งเห็นไหมสัญลักษณ์ด้านสัญลักษณ์อะไรเขาก็พูดบอกชัดมากเลยนะฮะอ่ะแล้วมีอะไรครับรูปว่าวรูปที่สองน้องฮะก็ข้างนี้ข้างนี้นี่รูปว่าวรูปที่สองนะฮะฟืบ โอเคไหมฮะเสร็จแล้วเราก็มาดูต่อที่รูปว่าวรูปที่สามนะฮะอ่ะรูปนี้ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับฟืบ โอเคป่ะสวยงามนะฮะตรงนี้ พอเราเห็นรูปว่าวครบนะฮะอ่าสามรูปแล้วเราก็จัดการนะฮะลองคิดภาพดูว่ามุมที่เขาถามก็คือ A บวก B บวก C เนี่ยนะฮะมันจะได้ออกมาเนี่ยนะฮะได้ค่าเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะฮะ สิ่งที่เราต้องเล็งๆก่อนเลยคือสมบัติที่เราเห็นได้ง่ายๆฮะก็คือรูปว่าวรูปว่าวเนี่ยนะครับเวลาเราเจอปุ๊บอะไรที่มันสมมาตรอะไรที่บอกมุมได้บอกด้านได้ก็ใส่เข้าไปฮะอย่างเช่นง่ายๆเลยรูปแรกครับมองตามพี่เลยเก้าสิบห้าองศาตรงนี้ ถูกไหมฮะตรงนี้ต้องเก้าสิบห้าด้วยแน่ๆ อ่ะจากสมบัติของรูปว่าวถ้าตรงนี้ x อีกข้างก็ต้อง x ด้วยเพราะมันสมมาตรกันด้านนี้ถ้าตรงนี้ a อีกข้างก็ต้อง a ด้วยอ่ะพี่ใส่สมบัติรูปว่าวเข้าไปก่อน เสร็จแล้วรูปนี้ครับเรามาดูตรงนี้บ้างเฮ้ยพี่ตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอ่าถูกต้องฮะอันนี้ก็ต้องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าด้วย เสร็จแล้วฮะเรามี b ตรงนี้ก็ต้อง b ด้วยเรามี y ข้างล่างตรงนี้ก็ต้อง y ด้วยเห็นไหมฮะสมมาตรนะครับเสร็จแล้วเอาพี่แล้วเรารู้ขนาดนี้แล้วหาอะไรได้คิดเลขในใจก็ได้อันนี้ถูกไหมฮะก็คืออะไรครับเรานึกภาพเนาะร้อยอ่ายี่สิบห้าถูกไหมฮะอันนี้อ่าเก้าสิบห้าเรามาลบกับหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหลืออยู่เท่าไหร่ฮะหนึ่งร้อยสี่สิบถูกป่ะน้องก็ใส่ตัวเลขเลยหนึ่งร้อยสี่สิบเข้าไป ถูกไหมเพราะว่ามุมตรงเนี้ยวงกลมต้องได้สามร้อยหกสิบพอหนึ่งร้อยสี่สิบใส่เข้าไปปุ๊บอ่ะอันเนี้ย C ข้างนี้ก็ต้อง C ด้วยถูกไหมฮะโอ้ยจบแล้วฮะจริงๆเนี่ยสามเหลี่ยมหน้าจั่วตรงเนี้ยมองก็รู้แล้วว่า C คือเท่าไหร่ถูกป่ะวิธีการหา C นี่ไม่ยากเลยเท่ากับอะไรฮะเอาหนึ่งร้อยสี่สิบไปหักจากหนึ่งร้อยแปดสิบออกแล้วหารสองเลย C ก็รู้เองถูกไหมฮะรู้ถูกป่ะรู้เองได้เลยว่า C เท่ากับยี่สิบองศาเห็นไหมฮะ C เท่ากับยี่สิบองศาก็คือรู้เองได้เลยเสร็จแล้วพอรู้ C เป็นยี่สิบทำไงอ่ะก็น้องลองตั้งสมการง่ายๆดูว่าอะไรที่พอจะทำได้บ้างนะฮะอย่างเช่น พี่พามามองสมการเนี่ยอ่ะเนี่ยสีชมพูก็ได้อ่ะสีชมพูเนี่ยน้องเห็นไหมว่ามันมีอะไรฮะ สอง เอ็กซ์ สีชมพูบวกมุมสองเท่าของ A สอง เอ็กซ์ นะบวกกับ สอง เอ นะครับสี่มุมรวมกันใช่ไหม สอง เอ็กซ์ สอง เอ แล้วก็เก้าห้า สองอันนะครับถูกป่ะบวกกันได้สามร้อยหกสิบเพราะว่ามันคือมุมอ่าของสี่เหลี่ยมถูกไหมฮะน้องก็เอาเก้าห้า สองอันซึ่งได้เท่าไหร่ฮะอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบไปลบจากสามร้อยหกสิบน้องจะเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบพี่ก็รู้แล้วว่าไอ้ สอง เอ็กซ์ บวก สอง เอ ต้องได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเสร็จแล้วพี่ก็ไปมองต่อที่ด้านล่างครับสีเขียวเนาะเห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะเกิดอะไรขึ้นฮะ สอง วาย ฮะ สอง วาย บวกกับ สอง บี boy นะครับต้องได้อะไรฮะอีกสองเท่าของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าด้วยก็ได้สามร้อยหกสิบเอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองอันไปหักออกจากสามร้อยหกสิบเหลือหนึ่งร้อยสิบนะฮะถูกไหมฮะก็พี่ก็ลบเลขให้ดูง่ายๆแล้วกันเนาะตรงนี้น้องทำสมการยังไงดีครับมีสมการเบอร์หนึ่งครับมีสมการเบอร์สองมีโจทย์ให้ข้อมูลมาด้วยนะ x บวก y ได้เจ็ดสิบเออเดี๋ยวได้ใช้แน่ๆเลยเห็นไหมฮะ x บวก y ได้เจ็ดสิบเดี๋ยวเราจะใช้แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้จับสมการหนึ่งบวกสองเลยครับเห็นปะชิวๆเลยเกิดอะไรขึ้นครับก็คือสองเท่าใช่ไหมสองเท่าของ x บวก y นะฮะแล้วก็บวกกับสองเท่าของ a บวก b นะครับแล้วก็เท่ากับอะไรฮะสองร้อยแปดสิบโอเคปะทีนี้การคิดตัวเลขครับเจ็ดสิบก็มาละถูกไหมฮะเจ็ดสิบก็มาแล้วแล้วเจ็ดสิบคูณสองด้วยถูกปะก็กลายเป็นเท่าไหร่เลยฮะหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอาไปลบกับสองร้อยแปดสิบได้หนึ่งร้อยสี่สิบอีกครั้งหนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบอีกครั้งหนึ่งน้องอยากรู้แค่ a บวก b จับมาหารสองก็เหลือเจ็ดสิบนะครับเพราะฉะนั้น a บวก b เนี่ยนะฮะก็จะได้เจ็ดสิบแต่ยังไม่ตอบนะฮะ a บวก b ได้เจ็ดสิบแล้วตอนตอบตอบอะไรฮะ a บวก b เนี่ยได้เจ็ดสิบแล้วน้องมาบวกอีก c ซึ่งคือหามาแล้วใช่ไหมว่าเป็นยี่สิบนะครับมันก็จะกลายเป็นเก้าสิบองศาคือคำตอบของข้อนี้จบแล้วเห็นไหมฮะเลขาก็ไม่ยากถ้าเรารู้สมบัติครบไม่ว่าจะเป็นหน้าจัวหรือรูปว่าวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเจอในแต่ละข้อนะครับชั้นวางของเนี่ยนะฮะทำจากไม้เนี่ยมีลักษณะนะครับเป็นปริซึมนะฮะแปดเหลี่ยมดังรูปนี้นะฮะปริซึมคือน้องตัดตรงไหนหน้าตัดมันจะเห็นความเป็นสม่ำเสมอเหมือนกันเหมือนน้องตัดเค้กโลอ่ะตัดตรงไหนก็เห็นหน้าตาเป็นแบบหน้าตัดเค้กโลอ่ะม้วนๆอย่างเงี้ยถูกป่ะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นปริซึมแปดเหลี่ยมนะฮะโอเคเอ่อเขาถามเรามีปริมาตรเท่าไหร่นะฮะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย concept ของการหาปริมาตรของปริซึมเนี่ยนะฮะมีแค่สูตรเดียวเท่านั้นเลยอ่ะเขียนเลยฮะหัวใจนะฮะ love love นะฮะปริมาตรของปริซึม นะฮะอ่ะ V คือปริมาตรของรูปนะฮะ ปริซึมนะฮะ ปริซึมจะมีค่าเท่ากับอะไรฮะเสมอเลยพื้นที่หน้าตัดนะฮะ พื้นที่หน้าตัดคูณความสูงหรือความลึกหรือความยาวเข้าไปนะฮะพื้นที่หน้าตัดคูณความสูงนะฮะทีนี้พี่มองอะไรเป็นพื้นที่หน้าตัดครับเรามาดูกันฮะคำว่าพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ของพี่เนี่ยนะฮะเราจะมองตรงนี้ฮะถูกป่ะเพราะปริซึมเนี่ยเขาก็พูดชัดว่าเป็นแปดเหลี่ยมนะฮะซึ่งก็คือหน้าตาตรงนี้คือหน้าตัดส่วนความสูงนะฮะความสูงหรือความลึกเข้าไปเนี่ยคือตรงนี้ถ้าเรามองเห็นไหมมันจะลึกหกเห็นไหมหกเนี่ยนี่ก็หกเห็นไหมมันจะหกเท่ากันหมดเลยตรงนี้ก็หกพอเห็นภาพป่ะอ่ะอันนี้ก็คือสูงหรือลึกเข้าไปหกนะครับโอเคอ้าวทีนี้เราจะมาช่วยกันตรงฮะในการหาพื้นที่หน้าตัดกันดีกว่านะฮะพื้นที่หน้าตัดหายังไงให้มีความรวดเร็วนะฮะน้องก็อาจจะแบ่งเป็นชิ้นๆก็ได้นะครับแบ่งเป็นชิ้นๆก็ได้เช่น อ่าพี่อาจจะตีแบ่งตรงนี้ฟืบอ่ะขอแบ่งนี้แล้วกันเนาะแบ่งนี้ อ่ะแบ่งเนี้ยง่ายๆแล้วกันนะ น้องก็จะได้พื้นที่หน้าตัดมาว่านะฮะเกิดจากอะไรข้างในบ้างฮะอันแรกเลยก็คือคางหมูใช่ไหมเศษหนึ่งส่วนสองครับคูณผลบวกด้านคู่ขนานถูกปะก็คือด้านคู่ขนานคือเท่าไหร่ครับก็คือมีน้องอย่าลืมหักนะตรงนี้เนี่ยสิบหักไปสองก็จะเหลือแปดก็เป็นแปดบวกหกนะฮะคูณแปดบวกหกใช่ไหมฮะนะเศษหนึ่งสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานนะฮะแล้วก็คูณความสูงเข้าไปสูงของหน้าคางหมูตรงนี้ก็คือสองนะครับ โอเคไหมแล้วก็มีผืนผ้าครับกว้างคูณยาวเนาะก็จะกลายเป็นตรงนี้คือสองใช่ไหมติ่งๆตรงนี้แล้วก็หกบวกสองเนาะก็เป็นแปดนะครับก็สองคูณกับแปดนะฮะสองคูณแปด เสร็จแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือคางหมูข้างล่างตรงนี้นะครับหนึ่งคูณสองผลบวกด้านคู่ขนานก็คือเท่าไหร่เอ่ยแปดหักไปสองก็เหลือหกถูกไหมก็หกบวกสี่นะฮะ หกบวกสี่อ่าโอเคคูณความสูงไปของคางหมูตรงนั้นก็คือสองนะครับเห็นไหมฮะก็ปิดอ่ะโอเคนะเสร็จแล้วนี่คือได้หน้าตัดแล้วนะแล้วน้องก็นะครับมาตั้งจบเลยนะแล้วก็คูณอีกทีหนึ่งฮะคูณหกอีกทีหนึ่งนะฮะอย่าลืมว่าทั้งหมดนี้นะฮะ เราจะเอามาคูณหกอีกทีหนึ่ง โอเคอ้าวคิดเลขนะฮะข้างในไปพร้อมพี่เลยนะครับข้างในได้เท่าไหร่กันบ้างมาลองคำนวณหน่อยนะฮะสองตัดสองก่อนนะฮะแปดบวกหกได้สิบสี่นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิบสี่ เสร็จแล้วนี่ก็คือแปด สองเป็นสิบหก อันนี้ก็สองตัดได้อีกโอ้อันนี้ก็หกบวกสี่ก็เป็นสิบถูกป่ะเพราะฉะนั้นเป็นเท่าไหร่ครับ สามสิบ สี่สิบนะฮะสี่สิบโอเคก็ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยพื้นที่หน้าตัดก็จะได้เป็นสี่สิบนะครับและอย่าลืมนะฮะสี่สิบนี้ต้องเอามาคูณกับหกอีกทีหนึ่งตอนจบนะฮะแล้วทำให้คำตอบของเราก็คือสองร้อยสี่สิบแต่ว่าเขาไม่ได้มีบอกหน่วยอะไรชัดเจนก็คือลูกบาศก์หน่วยธรรมดาก็หน่วยยกกำลังสามก็ได้นะครับสองร้อยสี่ สี่สิบ ลูกบาศก์หน่วยฮะจบแล้ว happy ending นะสวยงามอ่ะน้องๆครับเป็นยังไงกันบ้างนะฮะหลังจากที่เราได้เติมนะฮะเติมเทคนิคเติมความรู้ไปแล้วนะฮะพี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนคงจะแบบว่าเฮ้ย ได้วิธีคิดสั้นจากพี่ป่านไปแล้วนะฮะฟังยังไงนะ <laughs> วิธีคิดสั้นในรายการชื่อคิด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 จะสั้นคิดถึงพี่ป่านอะไรเงี้ยนะฮะคิดสั้นคิดถึงพี่ป่านดีไหมอะไรเงี้ยนะเอาจริงๆอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่าเทคนิคการคิดสั้นที่ไม่ใช่ว่าไปโดดอะไรอย่างเงี้ยนะคิดสั้นคือคิดให้กระชับให้สั้นด้วยเทคนิคในการจัดการข้อสอบแข่งพี่กำลังจะบอกว่ามันก็ใช้แบบนี้แหละกับข้อสอบเข้ามหนึ่งได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นครับใครที่เป็นปห้าที่แบบหรือปสี่แข่งขันก็ได้นะหรือปห้าหรือแม้กระทั่งปหกที่เตรียมตัวคือผ่านติวเข้มมาแล้ว up skill เข้ามหนึ่งมาแล้วน้องอยากติดอาวุธเอาพลังแนวโจทย์เพิ่มจากพี่ไปนะเหมือนถ่ายทอดพลังลมปราณนะฮะเพิ่มแนวโจทย์เด็ดๆเข้าไปอีกพี่แนะนำให้น้องดูกลุ่มตรงนี้เลยคือสสวทกับสพทครับถ้าดูครบกลุ่มนี้ได้ไม่ว่าน้องจะสอบโรงเรียนไหนครับจะเหนือจะใต้จะตะวันออกตะวันตกหลักสูตรพิสดารพันลึก อี พี ภาคไทย gifted อะไรก็แล้วแต่นะน้องจะเอาอยู่แน่นอนเพราะฉะนั้นขออวยพรนะตรงนี้เนาะให้น้องนะครับสอบสสวทกันได้ราบลื่นในรอบแรกแล้วก็ได้ไปต่อรอบที่สองนะครับแล้วก็ขอให้น้องที่จะเอาไปใช้ในการสอบเข้ามหนึ่งเอาความรู้เอาเทคนิคจากสพทกับสสวทนะครับซึ่งตรงนี้คือคลิปของสสวทนะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จในทุกสนามแล้วขอให้น้องๆมีความสุขในการเรียนเลขด้วยโชคดีครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ